สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม มาชุบมาในช่วงวันนี้นาทีทองนะครับผมไม้พม่ากุหลาบแม่เมยนะครับผมกุหลาบแม่เมยไม้พม่าไม้ ไม้แล้งนะฮะ เนี่ยครับผมปกติกรัมละสี่ร้อยห้าสิบบาทวันนี้เซตนี้มีสี่กรัมแถมเข็มแดงไปด้วยนะครับผมแถมเข็มแดงสี่ต้นสี่กรัมนี้ผมขายแค่แปดร้อยบาทรวมส่งกุหลาบแม่เมยนะครับผมเอื้องกุหลาบแม่เมยดอกหอมครับผมดอกสีชมพูสดเป็นกล้วยไม้ป่าแท้พม่านะครับผมเซตนี้เป็นราคาเซตโปรโมชั่นนะครับผมเอามายี่สิบกรัมขายเหลืออยู่ประมาณแค่สี่กรัมสี่กรัมนี้ผมสไตล์ออกไปเลยนะครับผมเพียงแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับผมแถมเข็มแดงไปด้วยสี่ต้นเซตนี้เพียงแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับผมใครสนใจกุหลาบแม่เมยเซตนี้ไม้พม่านะครับผมกล้วยไม้ป่าแท้พม่านะครับผมโทรมาหาเรา add ไลน์มาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เซตกุหลาบแม่เมยบวกกับเข็มแดงอีกสี่ต้นเพียงแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีครับ